สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะชั่งกิโลถั่วงอกขายนะคะวันศุกร์ วันนี้ นี่นะคะ ถั่วงอกเรา วันนี้ก็ไปทำงานตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่านะคะเจ็ดโมง ครึ่งนะคะ วันนี้ กลับมา บ่ายสองนะคะก็มาเก็บทำความสะอาด ทำความสะอาดตั้งหลายชั่วโมงนะคะสี่ชั่วโมง นี่นะคะ แช่น้ำให้กรอบก่อนแล้วก็ แช่น้ำ เย็น ประมาณเย็นพอดีนะคะให้กรอบก่อนแล้วก็ใส่ ตู้เย็นเอาไว้นะคะ อันนี้ก็ล้างน้ำแล้วสามน้ำสองน้ำนะคะ ก็ให้ถั่วงอก คงสภาพทน สะอาด ล้างไปสองสองน้ำสามน้ำนะคะดิฉันก็ล้างให้สำเร็จเรียบร้อยเลย ถั่วถั่วงอกถั่วงอกเราสะอาด ปลอดภัยแน่ค่ะ นี่นะคะ ถั่วงอกก็ประมาณทำเมื่อวันอาทิตย์นะคะก็ประมาณหกวัน ใช่ป่ะ วันนี้วันศุกร์ประมาณหกวันนะคะ ก็ทำวันอาทิตย์นะคะ กลับมาจากที่ทำงานนะคะเดี๋ยววันวันหน้าก็จะถ่ายที่ทำงานให้ดูนะคะ ทำ ทำความสะอาดนะครับ ที่เขา สร้างตึกใหม่แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ตึกออฟฟิศอะไรสารพัดนะคะ นี่นะคะ ก็ได้งาน ใหม่นะคะไม่ได้ทำงานในเมืองแล้ว ทำงานทำความสะอาด บริษัทนะคะ ก็ทำประมาณเจ็ดชั่วโมง แปดชั่วโมงนะคะ บางทีก็ได้หกชั่วโมงบ้างบางทีก็ได้เจ็ดชั่วโมงบ้าง แปดชั่วโมงบ้าง ก็ชั่วโมงละสิบเอ็ดยูโรยี่สิบหกเซนต์นะคะก็ได้งานใหม่ก็โชคดีไป งานเก่าก็ฝึกงานแต่ก็ เราก็คนฟิน เขาเขาไม่ชอบคนต่างชาติเนาะ คือคนไม่ชอบคนต่างชาตินะ ก็ช่างเนาะไม่อย่าไปพูดถึงเลยเราได้งานใหม่แล้ว นี่นะคะ งานอดิเรก ก็คือขายถั่วงอกช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ ก็สะสมไปวันคริสต์มาสเราก็ช่วย เอ่อประเทศเนปาลไปแล้วนะคะ ประเทศเนปาลไปแล้วสองร้อยยูโร เหลือ เหลือประเทศยูเครน แล้วก็ โรงทานฝรั่งคนจนนะคะ นี่นะคะถั่วงอก ปลอดสารช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ งานอดิเรก ถั่วงอกการกุศล สะอาดปลอดภัย ซื้อคนซื้อได้บุญด้วยนะคะ คือได้ทำบุญกับเราไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีใจที่ว่าจิตช่วยเหลือคนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะเนาะบางทีก็เด็กเป็นโรคมะเร็งเนาะ เกิดมาเป็นโรคมะเร็งก็มีนะคะโรงพยาบาลใหญ่ เกิดมาก็ เอ่อ เป็นโรคมะเร็งห้าหกขวบเป็นสิบขวบเป็นเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่เนาะ เราไม่รู้เนาะ เราคิดว่าเราทำมาหลายปีแล้วเนาะ ถ้าคิดว่าถ้ากี่ปีละ อุ้ยต้องหลายปีแล้วไม่รู้นับไม่ถ้วนนะสิบกว่า ตลอดชีวิตเราน่ะช่วยเหลือคนเนาะไม่รู้จำไม่ได้ไม่อยากจำนะคะ ชอบช่วยเหลือ ก็นี่ก็พ่อใหญ่แกก็ ซื้อโดนัทแช่แข็งมานะคะโอ้ย อะไร เอามาอบนะคะอบอีกให้ร้อนนะอุ่นนะ โดโดนัทนะคะ เราก็ไปทำงานใหม่ฉลองนะคะได้งานใหม่นะคะ ทำความสะอาด ได้เงินเดือนดีกว่าเดิมนะคะก็ได้ประมาณนั่นแหละพันหกพัน พันหกกว่ากว่านะคะ เดือน เดือนหนึ่งก็แล้วแต่ชั่วโมงบางทีก็ได้แปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงบ้างหกชั่วโมงเนาะ โอ้ยร้อนเหรอ โอ้โดดตาแกหิวจัด <laughs> พ่อใหญ่แกหิวจัดแล้วมันร้อน โอ้ยเนาะ มากินโดนัทด้วยกันนะคะฉลอง ฉลองได้งานใหม่ได้ได้งานตั้งแต่วันอังคารแล้วนะคะ ไม่ได้บอกนะคะเพราะว่าเรา คนฟินไม่ค่อยชอบเรานะคะคน ก็เนาะอย่าไปพูดแล้วค่อยเนาะเราได้งานใหม่ก็นี่ไง หัวหน้าเดี๋ยวจะวันหน้าเราจะถ่าย ถ่ายถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ กินโดนัทด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมาดิ เป็น ซื้อโดนัทแช่แช่แข็งมาแล้วก็มาอบในตู้อบอีกนะคะให้ร้อนๆเนี่ยนะ นี่นะคะ นี่ก็ใส่ถั่วงอกแล้วจะให้พี่พี่คนไทยเขาจะมาเอาพรุ่งนี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวชั่งครึ่งกิโล สามยูโรนะคะเพราะว่าบอกพี่เขาบอกว่า เมล็ดถั่วงอกเพิ่มขึ้นแล้วเนาะเราไม่ได้เอา ที่นี่เมล็ดเมล็ดถั่วงอกแพงเนาะ นี่นะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขายโลละหกยูโรนะคะ ครึ่งกิโลก็เยอะมากเลย ใส่ขนมจีนกินขนมจีนอร่อยนะคะ กินปลอดภัย กินสบายใจถั่วงอก ปลอดสาร ถั่วงอกการกุศลช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ คนซื้อก็ได้บุญด้วย คนขายก็ดีใจที่ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือซื้อ เอ่อสุขภาพดีด้วยเนาะคนซื้อ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ดิฉันเหนื่อยมากวันนี้ทำงานมาแล้วก็มาเก็บถั่วงอก โอ้โห ตั้งหลายชั่วโมงนะคะ เก็บถั่วงอกตั้งแต่บ่ายสามจนโอ้โหแฟนช่วยเหลือนะ เพราะว่าต้องรากต้องออกหมดเนาะสะอาดสะอาดนะคะ เอารากออกหมดเกลี้ยงเลย นี่ชั่งกิโลก่อนนะคะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้วันศุกร์ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ